เมื่อ หกสิบห้า ปีที่แล้ว ณ อำเภอแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา มีเด็กชายตัวเล็กๆ ในครอบครัวชาวสวนธรรมดาๆ ครอบครัวหนึ่ง ที่ไม่ได้มีโอกาสไปมากกว่าเด็กปกติทั่วๆไปมากนัก ในวัยเด็กเคยใฝ่ฝันที่จะเป็นนักมวย ถ้าเขาเลือกเดินบนเส้นทางดังกล่าว อาจไม่มีบัวขาวในวันนี้ แต่ด้วยความขยัน มุ่งมั่น ที่จะศึกษาหาความรู้ มีความเพียรพยายามอยู่ตลอดเวลา และมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จนได้กลายมาเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญของชาติในปัจจุบัน ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์สมหวัง พิทยานุวัฒน์ ได้เลือกเดินบนเส้นทางของความเป็นครู และเริ่มต้นด้วยการสอบเข้าศึกษาต่อที่คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยสอบได้ลำดับที่หนึ่ง หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เกียรตินิยม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านได้ศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต ในสาขาวิชาวิจัยการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยได้รับทุนจากบัณฑิตวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อจากนั้นท่านได้เดินทางไปศึกษาต่อ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก Doctor of Philosophy สาขา Education Psychology ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยมินเนโซตา สหรัฐอเมริกา และกลับมาใช้ชีวิตข้าราชการที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเพียงไม่กี่ปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย ด้วยอายุเพียง สามสิบหก ปี จากความสำเร็จ ความสามารถที่ทุ่มเททั้งหมดที่ผ่านมา ส่งผลให้ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์สมหวัง ได้รับรางวัล Outstanding Achievement Award ศิษย์เก่าดีเด่นจาก University of Minnesota สหรัฐอเมริกา ปี สองพันสี่ รางวัลดังกล่าวไม่ได้เป็นที่ยอมรับแต่เพียงในประเทศไทย แต่ในวงการระหว่างประเทศในเรื่องเกี่ยวกับการวิจัย การวิจัยสถาบัน และการวิจัยเชิงนโยบาย ก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ความดีเด่นระดับสากลทำให้อาจารย์สมหวังได้รับรางวัลเกียรติยศที่นำความภาคภูมิใจมาสู่อาจารย์สมหวังและครอบครัวตลอดจนวงการศึกษาของประเทศไทย คือการได้รับรางวัลจากหลายตำแหน่ง ดังเช่น การเป็นศิษย์เก่าที่เป็นหนึ่งในร้อยของบัณฑิตวิทยาลัยของ University of Minnesota สหรัฐอเมริกา การเป็นศิษย์เก่าของ University of Minnesota ที่ได้รับรางวัล The Distinguished International Alumni Award ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นคนแรกของโลกที่เป็นนักศึกษาจากเอเชีย ประวัติด้านการทำงานของท่าน ดำรงตำแหน่งภาคีสมาชิก สาขาศึกษาศาสตร์ สำนักธรรมศาสตร์ และการเมืองราชบัณฑิตยสถาน ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์สาขาวิจัยการศึกษา ประธานคณะกรรมการการบริหารสำนักทดสอบการศึกษาแห่งชาติ สมศ เกียรติคุณที่ท่านได้รับ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นนักวิจัยและประเมินผลการศึกษาดีเด่น ของวารสารการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ ได้รับการยกย่อง Innovative ให้เป็น ASEAN Express Education Research and Development เปิดหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการวัดและประเมินผลการศึกษา เป็นหลักสูตรแรกในกลุ่มประเทศอาเซียน เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาการศึกษา และผลงานอื่นๆอีกมากมาย ในฐานะที่ท่านได้อุทิศตนให้กับการวิจัยของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานวิจัยทางด้านการศึกษาเพื่อพลเมืองดี พลเมืองและพลโลกศึกษา ตลอดจนผลงานวิจัยที่ทำมาต่อเนื่องยาวนาน เกี่ยวกับการปฏิรูปและการบริหารครูในโรงเรียน การวิจัยและพัฒนารูปแบบกัลยาณมิตร ประเมินภายนอกสำหรับสถานศึกษา และการปรับสัญญาณการประเมินจากภายนอก เพื่อพัฒนามาตรฐานการศึกษา อีกทั้งมาตรฐานการศึกษา และนโยบายในการพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของประเทศไทย จนเป็นที่ยอมรับและยกย่องในแวดวงวิชาการศึกษาของชาติอย่างยาวนานมาโดยตลอด คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เห็นถึงคุณงามความดีที่ท่านได้ทุ่มเทและอุทิศตนเพื่อวงการศึกษาไทย จึงเห็นสมควรเสนอต่อมหาวิทยาลัย เพื่อกราบบังคมทูล พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาวิจัยและประเมินผล แก่ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์สมหวัง พิทยานุวัฒน์ เพื่อเชิดชูสรรเสริญยกย่องคุณงามความดีของท่าน และเป็นเกียรติประวัติแก่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามสืบไป